อ๋อ อุนริเกนเนี่ยเหรอ อ๋อ Men du, du är bra ändå. Ja. <laughs> Okej, jättefint här mycket snö. Jättemycket snö här. อ๋อ <laughs> ดูสิคะหิมะบนหลังคา อยู่ที่นี่มันใกล้นอร์เวย์ หิมะมันก็เลยเยอะ เดี๋ยวนกมันมากินอาหาร จะให้ดูความสูงทางเข้าบ้านนะคะ ดูนี่ <laughs> เมื่อกี้คุยกับเพื่อนบ้าน เขาอยู่โน่นนะ อยู่ใกล้สต็อกโฮล์มแต่เขามาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ รถเคลื่อนที่ สุดตรงนี้สวย นี่บ้านคนอื่นเขา กับรถป้ารถเคลื่อนที่ รถพาตากอากาศที่ทะเลสาบ มาดูพี่น้องสองคน ตักเสนอแหน่แหน่แหน่ วัชกูด <laughs> จะตักเสนอจะตักหิมะแบบนี้กันทุกปีค่ะ พรุ่งนี้เขาบอกแดดออก จะได้มาถ่ายรูปที่ไกลๆนะ จะได้เห็นหิมะบนบ้านคน Är det skönt? <laughs> Är det bra jobbat? Titta! Titta darling! Jag får hjälpa dig nere. <laughs> Och ta kort på det. Kan du titta på mig? Akta! Akta, försiktigt.